สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะ ลูกค้าหลายคนนะคะถามเข้ามาเยอะมากว่าลูกแก้วคะมีเก๋งผ่อนประมาณ สี่พัน ห้าพัน ไหมนะคะ พี่อยากได้รถนะคะ ไปขับส่งลูกนะคะ หรือว่านักศึกษาหลาย ๆ ท่านนะคะ อยากได้รถขับไปมหาวิทยาลัยแบบคันเล็ก ๆ นะคะ กระทัดรัดแล้วก็อยากได้ผ่อนสบายๆ สี่ห้าพัน มีไหมที่บอยรถบ้านนะคะ แล้วก็ขอแบบสภาพดีๆ สวยๆ กริบกริบปีใหม่ๆนะคะ ไมล์น้อยๆ วันนี้แก้วจัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พบกับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเท่านั้น ที่สำคัญราคาเขาก็เบาสบายมากๆเลยค่ะ เปิดราคาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถคันเล็กนะคะ ซีดานนะคะ สี่ ประตูแล้วก็สามารถขับได้คล่องตัวนะคะ หาที่จอดรถในเมืองง่ายๆนะคะ เข้าช่องแคบได้นะคะ คันนี้แก้วแนะนำมากๆเลยค่ะ ดีไซน์ของคันนี้นะคะ เขามาในสีดำสวยๆนะคะ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี Daytime Running Light นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่กระจังหน้าของเขานะคะ มีการออกแบบเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ซึ่งมีการแยกชั้นกันนะคะ บริเวณด้านบนแล้วก็รังผึ้งด้านล่างด้วยนะคะ เป็นการดีไซน์ออกแบบที่ค่อนข้างที่จะมีความเท่แล้วก็สปอร์ตในตัวมากๆเลยค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะ มาในล้อกระทะแบบมีฝาครอบขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะ พร้อมยาง Bridgestone เลย ไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะอยู่ที่บริเวณแก้มรถนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกของเขานะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ด้านข้างก็มีกันสาดมาให้นะคะ แล้วก็รอบคันเลยคันนี้มีสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ได้คันนี้ไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เขาก็มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมกับชื่อรุ่น Attrage เลยนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ก็เป็นไฟท้ายที่จัดเรียงมาแบบสวยงามเลย ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีมิติแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้า Attrage คันนี้เนาะ พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ภายในบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่คิดว่า Attrage นะคะคันเล็กกระทัดรัดแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะมีที่เก็บของเยอะไหมแกบอกเลยว่าสามารถ support นะคะกระเป๋าใบใหญ่ๆใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็จักรยานนะคะที่เขาพับได้คันนี้ใส่ไปได้เลย ภายในเนี่ยมีการบุนะคะเหมือนเป็นกำมะหยี่นะคะมาให้เรียบร้อยสะอาดมากๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือชำรุดเลย ที่สำคัญนะคะด้านล่างนะคะยังมียางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือแม่แรงติดมาให้ด้วยค่ะ ภายในคันนี้นะคะเขาก็คุมธีมมาในสีดำเลยนะคะ เป็นสีดำ piano black เนอะบริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ สะอาดสะอาดนะคะ พวงมาลัยเนี่ยบอกเลยว่ากริบมากนะคะ เหมือนไม่ได้เคยขับมาเลยนะคะ พวงมาลัยสวยมากๆเลย เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราสัมผัสมันมากที่สุดนะคะ เหงื่อในมือเนี่ยสามารถที่จะทำให้หนังของเรานะคะ เสียได้ ซึ่งจะบอกว่าคันนี้เนี่ยไม่มีเลยนะคะ สวยงามมากๆที่สำคัญนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย สามารถควบคุมหน้าจอเครื่องเสียงของเรานะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลย สามารถนะคะรับสายวางสายได้ด้วยนะคะ มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์ของเราก่อนเลยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเราเนี่ยเป็นแบบเข็มนะคะ วัดรอบนะคะ แล้วก็มีจอนะคะที่แสดงผลต่างๆนะคะ คันนี้เลขไมล์ สองพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลนะคะ เดี๋ยวแก้วจะให้กล้องซูมให้ดูชัดๆเลยนะคะ เลขไมล์แท้แน่นอนนะคะ บอยรถบ้านรับประกันเลยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ หน้าจอของเขานะคะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ระบบให้ความบันเทิงมาตรฐานเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลย คันนี้เล่นได้แน่นอนค่ะ เลื่อนลงมานะคะก็จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับ manual นะคะ สามารถปรับแรงลมได้นะคะถึง สี่ ระดับเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ บริเวณคอนโซลเนี่ยถือว่าสะอาดสะอ้านมากเลย ลงมาด้านล่างนะคะ หน้าเกียร์ของเขาจะมีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ พร้อมกับช่องวางของนะคะมาให้นะคะ เกียร์คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์รูปทรงแบบขั้นบันไดค่ะ ขับง่ายแน่นอนนะคะ ผู้หญิงที่ขับเกียร์ manual ไม่เป็นนะคะ คันนี้แก้วแนะนำมากเลยค่ะ สำหรับเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็บริเวณผู้ขับขี่นะคะ จะมีที่วางแขนมาให้ด้วยค่ะ เวลาเราขับนะคะ ก็สามารถวางแขนแล้วก็ขับแบบนี้ได้เลย สะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็เบาะของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะ เหมือนเพิ่งออกจากโชว์รูมเลยนะคะ เบาะสีดำนะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพดีไม่มีกลิ่นอับชื้นเลยนะคะ คันนี้แก้วบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ผ่อนนะคะ เริ่มต้น สี่พัน เท่านั้น แต่สภาพรถสวยขนาดนี้ที่บอยรถบ้านมีนะคะ ด้านบนของเราค่ะ อยากจะนำเสนอมากๆที่บังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะ หลายจุดมากๆในรถคันนี้ที่ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะคะ เพราะว่าใช้งานมาน้อยนั่นเองนะคะ เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถแบบดีมากเลยค่ะ คันนี้นะคะเขามีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้เราด้วยค่ะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็มาในเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็บริเวณนะคะที่นั่งตรงกลางเนี่ยเขามีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ มาให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีใครนั่งตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางแขนนะคะนำออกมาใช้งานได้ค่ะ อยากจะบอกว่าห้องโดยสารนะคะของเขาบริเวณด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ แก้วสามารถยืดขาได้สุดๆเลยนะคะ แล้วก็เฮดรูมนี่คือแบบเหลือเป็นคืบเลยนะคะ นี่คือกว้างมากจริงนะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาดู Attrage นะคะ ที่แก้วบอกไปตอนต้นว่าเป็นรถซีดานคันเล็กที่ขับง่ายนะคะ คล่องตัวแล้วก็หาที่จอดรถง่าย แต่ภายในของเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ สามารถนั่งด้านหลังได้ สาม คนเนี่ยแกบอกเลยไม่เบียดกันเลย นั่งได้แบบชิลๆเลยนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ นั่งเดินทางไกล หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนะคะ คันนี้แก้วบอกเลยว่าห้องโดยสารของเขากว้างมากค่ะ เน้นย้ำนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาร้านเราอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บอกเลยว่าเริ่มผ่อนนะคะ เบาๆ สบายๆนะคะ อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะ เราก็อยากได้รถซีดานรถเก๋งสี่ประตูนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันแบบผ่อนสบายๆนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรเท่านั้นนะคะ พละกำลังอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตร บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งลูกนะคะ หรือว่าส่งของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพแบบขนของค้าขายต่างๆนะคะ คันนี้แก้วบอกเลยว่า support ได้หลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วย แน่นอนว่าบอยรถบ้านนะคะ มีรถเก๋งนะคะ คุณภาพดีราคาถูกผ่อนเบาๆ เยอะมากๆเลย แล้วก็หลายรุ่นหลายแบรนด์มากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูที่ร้านบอยรถบ้านได้ทุกสาขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเพชรบุรี สาขาชะอำ สาขาหัวหิน และสาขาน้องใหม่ สาขาราชบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกแก้วต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ